ครับ สวัสดีแฟนมวยทั้ง 58,900 ท่านนะครับที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้
แชร์กันไปครับแชร์กันไปเยอะๆครับ
ครับ
เกือบจะ 60,000 ท่านแล้วครับ สถิติของเรานี่เคยทำไปถึง 100,000 วิวครับ
ครับ
100,000 วิวนะครับในขณะที่ถ่ายทอดสดใน Facebook
ครับก็อยากจะเห็นภาพนั้นนะครับยอดทะลุทลายแบบนั้นนะครับ
ครับแชร์กันไปครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับขอบพระคุณนะครับ R1UFA ที่ทำให้มีรายการมวยดีๆแบบนี้ครับขอบคุณโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรครับ เทใจประกบคู่มวยรายการนี้ครับ ก็อาจจะมีปรับมีเปลี่ยนครับแต่ว่าคู่มวยออกมาแล้วแฟนมวยร้องซีด ครับ
ถ่ายรูปไหม
ยกต่อไปนี้ครับ มาดูกันว่าแผนของพระจันทร์ฉายและแผนของคมเพชรวางยังไงครับ
ยกได้ไหม
เอาละครับตามต่อครับยกที่3ยังคงเป็นเกมที่คมเพชรเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ ทีมงานสั่งลุยเลยครับศิษย์สารวัตรเสือสั่งลุยต่อยตามไปสั่งลูกพี่ครับ พระจันทร์ฉายวางแข้งซ้ายดูครับไม่หนีครับพระจันทร์ฉายปักหลักแรกเลยครับแข้งขวาครับแม่พระจันทร์ฉายนี่เตะได้2แข้งนะครับหมัดของคมเพชรยังไม่โดนพยายามจะเสียบเข่าครับ
แต่ว่าก็เบียดไปเรื่อยครับเอาข่าวคมเพชรครับ ถ้าไม่กลัวสนุกครับคมเพชรเข่าขวาครับแทงเข้าไปเจอข้างขวา สับศอกครับโอ้ยเฉียดเอาสับคืนโอ้โหดูครับทันกันครับ
ครับอาวุธ
ขวามาโอ้โหดูครับพระจันทร์ฉาย
แกเตะแล้วฉากออกครับนี่ฮะฉากออกซ้ายทีขวาทีครับอาศัยความปราดเปรียวว่องไวมาสู้ความแข็งแรงของคมเพชร
โอ้โห ศอกศอกครับศอกสับโดนแล้วนะครับเจอหมัดเข้าไปครับหน้าสะบัดเหมือนกันเสียบเข่าโอ้คมเพชรเรียกขึ้นมาน่ากลัวครับคุณหนุ่ย
โอ้โหดูครับไม่มีเกรงกลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่ครับมีอะไรใส่หมดครับดูวงในพระจันทร์ฉายพยายามจะเล่นวงนอกครับ เสียบเข่าครับคมเพชรถือว่าเร่งขึ้นมาได้ดีครับยกนี้
เอาครับเบียดขึ้นมาแทงซ้ายครับ เอาครับเจอซ้ายโอ้โหขวาสวนขวามาหมัดสวนไปครับ ใครบอกว่ามวยฝีมือดูแล้วไม่มันครับคู่นี้นี่จะโชว์ให้เห็น
โอ้โหดูครับถูกคู่เหลือเกินครับเอาละครับศอกของคมเพชรโอ้โหน่ากลัวจริงๆ
อุ้ย โอ้ยกนี้นี่
พระจันทร์ฉายเสียบเข่าครับ
ยกระดับเกมขึ้นมาได้ดีเลยครับ
แข้งซ้ายของพระจันทร์ฉายอีกทีหนึ่งครับซ้ายยาวๆสายเป็นชุดหรือเปล่าครับเสียบเข่าครับเอาดูจังหวะนี้ครับพระจันทร์ฉายกดคอคมเพชรลงมากดลงมาตีได้ไหมตีได้ไหมตีไม่ได้แบบนี้ ตีไม่ถนัดครับแม่ดูฮะยังดิ้นไม่หลุดครับคมเพชรกรรมการแย่ครับ
เอาครับปล่อยมือออกมาครับโอ้โหยกที่3เกมทั้งคู่นี่สุดติ่งเลยครับ เอาครับเดินต่อครับคมเพชรเจอซ้ายเอาขวาสวนครับโอ้โห โอ้โหดูครับดอกนี้ไม่ปักโอ้โห ดักแทงครับ
โอ้โหศอกแรงบวกครับศอกแรงบวกเข่าของพระจันทร์ฉายครับยังหยุดคมเพชรไม่ได้ครับดูฮะบุกหนักครับคมเพชรพยายามจะบวกศอกครับพระจันทร์ฉายรอจังหวะแม่ฉากออกครับเฉียวไปนิดเดียวครับหมัดของคมเพชร
สับศอก โอ้เด็กมันไม่กลัวครับโอ้โหแข้งแรกเข่า ดูครับคมเพชรที่เดินหน้าพระจันทร์ฉายเตะซ้ายเอาขวาของคมเพชรซ้ายพระจันทร์ฉายขวาคมเพชรครับ
โอ้โหเร้าใจเหลือเกินครับแฟนมวยครับแบบนี้ต้องกดหัวใจรัวๆมาเลยครับแฟนมวยทางแฟนเพจอามวยอาวันครับพระจันทร์ฉายก็ตั้งรับได้ดีคมเพชรก็เดินได้ดีครับ
เอาครับ3 ปอนด์ครับแรงปะทะโอ้โหตอนนี้คมเพชรเดินต่อพระจันทร์ฉายจากสับศอกครับ วงในตีเข้าขวาครับคมเพชรตีขวาอีกทีพระจันทร์ฉายพยายามจะยื้อไว้ แยกออกมาแยกออกมา
นี่ครับ สู้ด้วยเหลี่ยมสู้ด้วยสมองมวยครับพระจันทร์ฉายในขณะที่คมเพชรนี้เอาความใหญ่เข้าปะทะครับความใหญ่ความแข็งแรงครับน้ำหนักที่ได้เปรียบ3 ปอนด์ช่วงปลายยกที่3ครับพระจันทร์ฉายฉายออกข้างเตะซ้ายครับแข้งขวาของคมเพชรทีบทำลายจังหวะครับเสียบเข่าครับคมเพชรพระจันทร์ฉายเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้โหดูครับถึงตอนนี้ยังไม่หยุดที่จะออกอาวุธกันครับ
โอ้โหดูครับโชว์ให้เห็นแล้วนะครับ มวยฝีมือก็ขยันได้ หมดยกที่3โอ้โหเร้าใจจริงๆกดหัวใจมารัวๆ
โอ้โหดูครับ เอาละครับหมดยกที่3ครับแฟนมวยครับช่วยกดหัวใจมาแล้วก็ฝากกดแชร์ไปครับใครยังไม่แชร์นะครับสถานการณ์ตอนนี้นี่ก็ถึงต้องบอกว่าคู่คี่สูสีมากๆยังเป็นไปได้ทั้ง3หน้านะครับแพ้ชนะเสมอ ศอกของพระจันทร์ฉายครับจังหวะนี้
ครับดูครับจังหวะสับศอกโอ้โหดูครับ ศอกขวาของคมเพชร พระจันทร์ฉายนี่ ไม่ปะทะซึ่งหน้าครับ เน้นจังหวะ เข้าออกคล่องแคล่วว่องไวครับดูครับขวา แต่คมเพชรนี่เน้นปะทะเลยครับ
ครับ
อาศัยความใหญ่เดินบดเข้าไป
โอ้โหดูครับคือตอนนี้นะครับยังไม่มีท่าทีว่าจะยุบจะแผ่วทั้งคู่นะครับดูระบบหายใจยังสบายๆครับถึงแม้ว่าจะแลกกันโอ้โหแบบที่ไม่ต้องหายใจหายคอกันเลยครับ คือตลอดทั้งยก3ที่ผ่านมานี่ ไม่ได้หยุดออกอาวุธกันเลยทีเดียวนะครับกระโดดเข่าลอยครับจังหวะนี้ของพระจันทร์ฉาย
เอาครับขอบคุณนะครับยูฟ่า นะครับขอบคุณอาวันยูฟ่าครับต่อไปยกที่4ครับ
ครับ
โอ้โหทีมงานของ PK แสนชัยครับ อาจารย์สมหวังครับเทรนเนอร์ ของค่าย PK นี่ก็ติวเจ้าพระจันทร์ฉายอยู่ครับ
ครับ เอาละครับ ยกต่อไปยกที่4ครับ แฟนมวยครับ
โอ้โห เสียไพโรจน์ลงมาเองเลยครับคุณหนุ่ยไดโนครับ โอ้เน้นเลยครับ เพราะว่ายกระดับเกมขึ้นมาได้ดีมากนะครับสำหรับคมเพชร
ครับ คือต้องบอกว่าคือคนเดินก็เดินได้ดีครับคนตั้งรับก็ตั้งรับได้ยอดเยี่ยมนะครับมันก็เลยเป็นเกมที่สนุกดุเดือดตื่นเต้นตลอดทุกวินาทีนะครับเอาละครับยกต่อไปยกที่4นะครับมาลุ้นกันต่อ
เอาครับชอบแบบไหนครับ พระจันทร์ฉายนี่รวดเร็วทันใจครับหรือว่าลูกหนักๆของคมเพชร ยังต้องพิสูจน์กันอีก2ยกครับ
ครับ
กรรมการ เรียกมากลางเวทีแล้วครับ เช็ดเนื้อเช็ดตัวกันหน่อยกรรมการกิจจาดวงดาวพารำครับ เอาครับมาอีก2ยกเชื่อเหลือเกินครับคุณหนุ่ยครับ
ครับ
น่าจะเห็นอะไรดีๆ
ตามกันต่อครับ แฟนมวยทั่วประเทศยกนี้มันกันอย่างต่อเนื่องครับยังเป็นเกมที่คมเพชรเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ลื่นครับแม่พระจันทร์ฉายเอาละครับคมเพชรลุยต่อครับต่อยหมัดเป็นชุดแม่โดนหมัดโดนศอกของพระจันทร์ฉายบวกขึ้นมาเหมือนกัน มีโต้มีเถียงตลอดครับพระจันทร์ฉายคมเพชรเดินเสียบเข่าพระจันทร์ฉายเสียบโต้
ครับเดินต่อครับ ดูครับซ้ายครับพระจันทร์ฉายที่ดักครับ ซ้ายไปอีกทีนึง คมเพชร ได้ลูกเดินลูกขยันเอาแข้ง ดูครับพระจันทร์ฉายก็ดักแข้งสวนเหมือนกันครับโอ้โหไม่มียอมกันนะครับวงใน
ครับ
คล้อง ดูฮะ ความเก๋าประสบการณ์ครับทำให้คมเพชรจังหวะนี้ตีไม่ได้
ใช่ครับจังหวะวงในนี่กดแขนไล่แขนเอาไว้ครับไม่ให้คมเพชรตีได้ถนัดนะครับก็กดเอาเหลี่ยมเอาทรงแล้วครับพระจันทร์ฉายแข้งขวาคนละแข้ง ยังหยุดคมเพชรไม่ได้ครับเดินตลอดครับเอาเสียบเข่าครับมา2มา3เลยครับพระจันทร์ฉายคืนไป1หมัดของคมเพชร โอ้โหดูครับมาทุกอย่างครับตอนนี้
อ้าวมาครับขวาครับเสียบเข่าซ้ายครับเสียบขวาคืนอัดมาซ้ายคืนเอาสิครับคมเพชรมาตอนนี้เริ่มลุยโอ้โหเจอศอกพระจันทร์ฉาย มา คมเพชรนี่ไม่สนนะครับวันนี้ขอชนอย่างเดียว
โอ้โหสู้ยิบตาจริงๆครับวันนี้คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับบนเวทีอย่างที่บอกครับไม่มีพี่ไม่มีน้องเสียงเชียร์ก็ดังกระหึ่มครับเสียงเชียร์ของคมเพชรตอนนี้พยายามจะเกี่ยวเอาไม่ลงครับพระจันทร์ฉายฉากออกข้างนี่ฮะมีลูกผ่อนหนักผ่อนเบาครับพระจันทร์ฉาย ดูฮะ ออกซ้ายทีขวาทีครับ
โอ้โห
เสียบเข่าครับ
คือโดนเป็นโดนนะครับต้องลงทุนครับคมเพชร จะถึงตัวพระจันทร์ฉายนี่ต้องยอมโดนก่อนครับ อ้าวแยกออกมาแยกออกมา
ครับ
คือถ้าไม่ยอมลงทุนโดนก่อนนี่เข้าไปถึงตัวลำบากหน่อย อ้าว
นี่ครับพระจันทร์ฉายอย่ายุบอย่าแผ่วให้เห็นครับยุบเมื่อไหร่นี่มีโอกาสโดนคมเพชรถลุงครับเอาละครับถึงตอนนี้คมเพชรยังไม่หยุดนะครับโอ้โหสู้ได้ถึงใจจริงๆฮะ ยกที่4ยังไงครับยังคงเดินครับคมเพชร
โอ้ยศอกครับสับคืนครับมา แข้งขวาขวาไป ซ้ายมา ซ้ายโอ้โหจัดไปสองครับ
ครับ
โอ้นี่ครับฉายเป็นชุดครับ แต่ว่า
โอ้โหดูครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับคู่นี้
นี่ครับ ในเมื่อใจมันไม่ยอมครับ
ครับ
คือมีความพยายามเนี่ยโอกาสก็มีครับแทงซ้าย ต่อยหมัด โอ้โหเจอซ้ายพระจันทร์ฉายดูครับคืนคำโตๆครับพระจันทร์ฉาย โอ้โห เอาครับ ต่อยมาครับคมเพชรนำเข้าไปพยายามจะใช้ใหญ่ฟัดเข้าไปครับดูว่าพระจันทร์ฉายแหมกันเอาไว้
โอ้โหดูครับ
ไม่ให้ตี
คุ้มค่าทุกการรอคอยครับมันขนาดนี้ครับแฟนมวยครับโอ้โหดูฮะ พยายามจะเดินต่อยหมัดครับคมเพชรยังไม่หยุดนะครับถึงตอนนี้ครับสู้ได้ถึงใจจริงๆเสียหลักล้มลงไปครับพระจันทร์ฉายลุกขึ้นมาขยับเดินต่อหมดยกซะก่อนครับแฟนมวยปรบมือทั้งสนามครับ
โอ้โห หัวใจรัวๆอีกครั้งหนึ่งครับยกนี้ไม่ต้องหายใจหายคอครับ โอ้ถือว่าต่อกรกับพระจันทร์ฉายได้ยอดเยี่ยมครับคมเพชร
โอ้โหนี่แหละครับอย่างที่บอกครับน้ำหนัก3 ปอนด์ที่โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรออกมาพิกัดนี้ครับทำให้มวยคู่นี้นี่สนุกตื่นเต้นเร้าใจแฟนมวยฮะ
โอ้โหนี่ต้องยอมลงทุนนะครับอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมเลยครับจังหวะที่คมเพชรเดินมาต้องยอมโดนก่อนครับจะเข้าไปถึงตัวพระจันทร์ฉาย นี่ครับดักแข้งซ้ายครับ คือไม่สนละชนอย่างเดียวจริงๆคมเพชรวันนี้ปรับสไตล์จากเดิมครับตอนนี้กลายเป็นมวยไฟเตอร์
ครับ ก่อนหน้านี้นี่คมเพชรก็ คือโดนแฟนมวยบ่นเหมือนกันนะครับบอกทรงหนีเยอะเกินไปประหยัดอาวุธนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่คมเพชรคนเก่าแล้วนะครับปรับสไตล์การชกของตัวเองมาเป็นมวยที่ดุดันครับชกสนุก
โอ้โห
ออกอาวุธตลอดเปิดเกมตลอดนะครับก็อย่างไฟนี้เลยครับน่าชื่นชมจริงๆ
ครับแต่ก็ต้องแลกด้วยการโดนอาวุธก่อนครับ เอาครับยกสุดท้ายนี่ก็ถือว่ายังมีความหมายครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
พระจันทร์ฉาย นี่ครับจอมเก๋าจอมประสบการณ์เลยครับฉายเป็นชุด ครับคมเพชรครับโอ้คุณพ่อครับคุณพ่อเป็ด เสียแขกนี่น่าจะโฟนอินเข้ามา
ครับเอาละครับสถานการณ์ต้องบอกว่าชิงดำครับแฟนมวยครับ 3 นาทีสุดท้าย3
ครับ
นาทีแห่งการหาตัวผู้ชนะครับ3 นาทีนี้ใครจะได้รับการชูมือครับต้องบอกว่าเกมเนี่ยมันบีบหัวใจจริงๆนะครับเร้าใจแฟนมวยครับในเวทีตอนนี้เนี่ยโอ้โหไม่มีใครนั่งแล้วนะกุมารดำ
ใช่แล้วครับโอ้โห
นะครับยืนทุกคนครับ
เกมตื่นเต้นจริงๆครับคมเพชรสู้ได้ดีเหลืออีก3 นาทีครับ พระจันทร์ฉาย กับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับโอ้เสียแขกพีเคก็ติดตามอยู่ครับ
ครับ
ติดตามผ่านทาง แฟนเพจอาวันยูฟ่าครับมวยอาวันครับคุณหนุ่ยครับ
ใช่ครับมาแล้วครับยกสุดท้ายครับโอ้โหตอนนี้ในเวทีครับ บรรดาแฟนมวยนี่ชี้กันวุ่นนะครับตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้นี่ชี้แดงชี้น้ำเงินมั่วไปหมดแล้ว
ต้องถามครับว่าชอบแบบไหนครับ
ครับ
ชอบจังหวะฝีมือความชัดเจนหรือชอบลูกขยัน
ครับ
ลูกเดินครับ แบบไหนครับถามใจกันดูครับ
เอาละครับยกสุดท้ายครับคมเพชรยังเดินต่อครับพยายามจะเสียเข่าแข้งซ้ายของพระจันทร์ฉายดักแทงครับพระจันทร์ฉายคมเพชรต่อยหมัดครับพระจันทร์ฉายบวกสู้ไม่หนีเลยครับพระจันทร์ฉายปักหลักเลยครับปักหลักแลกอาวุธคมเพชรต่อยหมัดครับพระจันทร์ฉายผลักออก เตะซ้ายครับ นี่ฮะแข้งซ้ายของพระจันทร์ฉาย
โอ้โหดูครับอาวุธนี่ถึงกันครับเอาขวามาขวาคืน เอาครับต่อยหมัดครับ คมเพชรเจอซ้ายพระจันทร์ฉายเอาดักแทงครับคมเพชร โอ้ดูพระจันทร์ฉายนี่รอสาดกัน คือเกมเนี่ยก็บีบให้พระจันทร์ฉายหยุดไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่าคมเพชรนี่เดินตลอด
โอ้โหดูครับ เร้าใจแฟนมวยเหลือเกินนะครับแข้งขวาของพระจันทร์ฉายครับดูฮะยกนี้พระจันทร์ฉายไม่หนีนะครับอันดับแทงครับคมเพชรพยายามต่อยหมัดแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าครับอ่ะจังหวะนี้โดนเหมือนกันครับหมัดของคมเพชรยังน่ากลัวตลอดครับโอ้โหดูครับ จังหวะนี้ตีได้ไหมตีได้ไหมไม่ชัดเจนครับกรรมการแยกออกมา
เอาครับแยกออกมาครับ ทีมงานศิษย์สารวัตรเสือยังสั่งเดินครับซ้ายมาเอาแทงซ้ายคืนไปครับ เข่าขวาเจอแข้งขวา อาจารย์ฉายขยับคูคมเพชรแทงซ้ายครับ แข้งขวาอีกดอกครับเกี่ยวมาคืนด้วยขวาครับอาจารย์ฉายโอ้โห อาวุธที่ทันกันครับตอนนี้
โอ้โหดูครับจังหวะวงในกระทุ้งเข้าไปนะครับคมเพชรก็พยายามจะเสียบเข่าโต้ครับ ยกนี้เอาละครับต่างฝ่ายต่างเต้นแล้วครับ โอ้โหแบบนี้โยนความหนักใจไปให้กรรมการสามท่านด้านล่างสิครับแบบนี้
โอ้เดินมาตลอดครับคมเพชรครับ
ครับ
กลางยก5นี่เต้นมั่นใจแล้วครับ
ครับ
โอ้โหวัดใจ โอ้โหเบียดเลยครับคุณหนุ่ยครับ
โอ้โหชอบแบบไหนครับแฟนมวยครับชอบจังหวะฝีมือนะครับของพระจันทร์ฉายหรือว่าชอบลูกบู๊ลูกสู้นะครับลูกขยันเดินของทางด้านคมเพชรนะครับก็มีดีคนละอย่าง
ครับ
นะครับทำให้คู่นี้เนี่ยโอ้โหตอนนี้ตัดสินลำบากเหลือเกินนะครับกรรมการปวดหัวสิครับแบบนี้
เอาครับ อย่างที่เรียนไปครับ ชอบแบบไหนชอบเหมือนกรรมการหรือเปล่าครับ พวกเราก็มีหน้าที่บรรยายครับ ไม่รู้ครับใครจะได้รับการชูมือครับ
ครับ
และที่สำคัญในเวทีไม่ได้ยินเราด้วยครับ
ใช่ครับ
<laughs> ก็มีหน้าที่บรรยายเพื่ออรรถรสในการรับชมครับ
ครับ ยังไงฮะ ต่างฝ่ายต่างเต้นเลยครับมันอกมั่นใจทั้งคู่ครับ
โอ้ภาคเดียวไม่พอแล้วมั้งคุณหนุ่ย
โอ้โหถ้าต่อยแบบนี้ขึ้นรายการรอเลย
ครับ
นะครับจบจากไฟนี้พักร่างกายซ้อมต่อเนื่องทันที
ครับโอ้โห
นะฮะเพราะว่าโอ้โหในเวทีตอนนี้มันปั่นป่วนไปหมดครับ
โอ้กลายเป็นคู่ที่ต้องบอกว่ามองไม่ออกครับ นี่ครับ มั่นใจทั้งคู่ครับคือไม่มีใครอยากพลาดครับ
เอาละครับ ปลายยกสุดท้ายครับอีกไม่กี่วินาทีเราจะทราบ ผู้ชนะครับจะเป็นพระจันทร์ฉายคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับหรือว่าจะเป็นคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับหมดยกสุดท้ายครับ
ครับ 70,000 ท่านครับ 70,000 ท่านตอนนี้ครับทางแฟนเพจครับมวยอาวันครับ 70,000 ท่าน เป็นพยานครับ คู่นี้ใครจะได้ทำการชูมือครับดูไปพร้อมๆกันครับ
โอ้โหคู่นี้ต้องบอกว่าลุ้นคู่ดูเดือดประจำรายการได้เลยนะครับเอาละครับชูใครครับติดตามครับ
ไปน้ำเงินครับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับ
โอ้โหใคร
โอ้โห